จริงๆแล้วรัฐบาลกัมพูชาอย่างฮุนเซนเนี่ยครองอำนาจมานานก็แน่นอนได้ผลประโยชน์กันมันต้องมีการคอร์รัปชันกันไม่งั้นประชาชนไม่จนขนาดนี้พอเนี่ยแหละได้เสร็จได้กับจีน ไม่มีปัญหานี่สุดท้ายประเทศเจ๊งมันทิ้งร้างประเทศเจ๊งสุดท้ายตัวเองก็ได้ตัวยังมีอำนาจตอนนี้ฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนเนี่ยก็พยายามจะไปง้อสหรัฐมากขึ้นเพราะพึ่งจีนไม่ได้แต่พึ่งจีนไม่ได้แต่อย่างน้อยก็ตัวเองได้ไงแต่ถ้าประชาชนไม่ได้เมื่อไหร่ระยะยาวอย่างประชาชนเห็นไงตึกร้างพวกนี้เยอะ ประชาชนอาจจะแบบเก็บความแค้นในใจเอาไปคุยกันเองแล้วอนาคตอาจจะต่อต้านล้มรัฐบาลเขาอาจจะกลัวตรงนี้เป็นไปได้เขาก็เลยพยายามจะง้อต่างประเทศพยายามจะง้อสหรัฐอย่างกรณีทรัมป์ คนอย่างกัมพูชาต้องเจอทรัมป์เพราะว่าทรัมป์เนี่ยขู่ขึ้นภาษีเลยจะขึ้นภาษีกัมพูชา 49% จนฮุนมาเน็ตต้องออกแถลงการณ์อุ้ย ไม่ใช่นะสหรัฐเราอ่ะไม่เคยขึ้นสหรัฐสูงขนาดนั้นสินค้าสหรัฐมากัมพูชาเนี่ยเราเก็บที่ 35% เองแล้วหลังจากนี้เรามาตกลงกันใหม่เราจะเก็บภาษีสหรัฐแค่ 5% 5% เท่านั้น แล้วก็สหรัฐอย่าเก็บภาษีเราแรงขนาดนี้ได้ไหมมาตกลงกันใหม่นะกลายเป็นคนดีเฉยทั้งที่ก่อนหน้านี้สหรัฐช่วยแทบตาย ปัดทิ้งโละทิ้งเขาสร้างฐานทัพให้ก็โละทิ้งโลภจะเอาเงินชั่วคราวที่ผมเคยเล่าแหละกรณีจีนน่ะเป็นเงินชั่วคราวถ้าคุณไปคบจีนแน่นอนเขามีเงินก้อนให้ แต่เป็นก้อนชั่วคราวเพื่อล่อคุณให้ออกจากตำรวจโลกออกจากความโปร่งใสให้คุณกลับมาทุจริตกับเขา ซึ่งไอ้ผู้นำชอบไงได้ชั่วคราวแต่ผู้นำสุดท้ายก็ต้องกลัวเพราะว่า ภาพลักษณ์ที่มันออกสู่สายตาประชาชนแล้วพวกตึกร้างเนี่ย อนาคตอาจจะต้องลำบากอาจจะโดนโค่นอำนาจทำให้ตัวเองกลัวก็เลยเนี่ยพยายามพึ่งสหรัฐมากขึ้นขอให้สหรัฐช่วยอย่าเสียภาษีเยอะแล้วไม่งั้นคนกัมพูชาจะลำบากขึ้นการส่งออกกัมพูชาจะลำบากนะแล้วก็ไปง้อญี่ปุ่นไปขอให้ญี่ปุ่นมาช่วยสร้างโครงสร้างพื้นฐานอะไรของกัมพูชาเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจีนทำเละจีนสร้างไม่สำเร็จจนต้องไปขอญี่ปุ่นมาช่วยแม้แต่เงินกู้ไปกู้จีนมาเงินกู้มันกู้มาง่ายเพราะว่าจีนแทบจะไม่ได้ตรวจสอบอะไรละเอียดก็ให้กู้ ล่อ สรุปสุดท้ายดอกเบี้ยก็แพงไอ้ตรงนั้นหลายประเทศโดนแบบนี้แหละเงินกู้ก็จริงแต่เขาไม่ตรวจสอบไงมันดูได้ง่ายแต่ดอกเบี้ยต้องแพงเหมือนพวกเงินกู้นอกระบบอะไรทรงๆนั้นอ่ะคุณได้มาง่ายเขาอยากให้คุณกู้จะตาย แต่เขาเก็บดอกแพงมากเป็นแบบรายอาทิตย์รายเดือนอย่างเงี้ยเทียบกับพวกเงินกู้นอกระบบนะ เนี่ยแหละสุดท้ายก็ต้องง้อตะวันตกง้อพวกประเทศที่ไม่ใช่จีนแต่เขาก็ไม่ได้ตัดจีนทิ้ง ก็ยังมีความต้องการอยู่เพราะเกิดแบบเรื่องกองทัพเรื่องอะไรก็ตามก็ต้องง้อจีนแต่รู้ว่าจีนมันช่วยเรื่องเศรษฐกิจไม่ได้แล้วแล้วดูเหมือนจะโดนหลอกต้มมากกว่า หรือถ้าหลอกต้มคือหลอกต้มประเทศแต่ถ้าได้คือได้สองครอบครัวไงครอบครัวฮุนเซนกับครอบครัวจีนมันก็สบาย ทีนี้เรื่องของข่าวกรองเรื่องข่าวกรองก็ไม่น่ากังวลไอ้ที่เราไม่รู้หลายอย่างแต่ทหารไทยกองทัพไทยรู้แล้วหน่วยข่าวกรองไทยก็ต้องรู้เพราะว่าสหรัฐ CIA สหรัฐเนี่ยตั้งแหล่งข่าวกรองในไทยนะมีหน่วยข่าวกรองสหรัฐในไทยมีแบบพวกเรโดมอะภาพที่ทุกท่านเห็นตอนนี้เนี่ยคือภาพที่เห็นว่ามีกลมๆหลายอันใช่ไหมอันนั้นคือเรโดมซึ่งข้างในก็อาจจะเป็นดาวเทียมก็ได้หรืออาจจะเป็นเรดาร์ก็ได้ซึ่งโครงการนี้ในจุดนี้เนี่ยเคยโดนแฉ ว่าเป็นหนึ่งในโครงการสอดแนมของรัฐบาลสหรัฐ ของพวกหน่วยข่าวกรองอะไรก็ตามเนี่ยหนึ่งในนั้นก็อยู่ที่ประเทศไทยที่ภาคอีสาน ตรงนี้อยู่ที่ภาคอีสานนะซึ่งมันก็เน้นไปทางขวาแปลว่าก็จะกวาดไปทางลาวกวาดไปทางกัมพูชามากกว่า ก็เนี่ยแหละไทยกับสหรัฐเนี่ยมีความร่วมมือด้านข่าวกรองเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าจีนจะขยับอะไรหรืออยู่เบื้องหลังอะไรเนี่ยไทย กองทัพไทยเนี่ยรู้หน่วยข่าวกรองไทยร่วมกับสหรัฐก็รู้อยู่แล้วแหละเพียงแต่เราอาจจะไม่รู้ เรื่องข่าวกรองไม่น่ากังวลมากนัก ไม่ว่าจะเป็นอีกเรื่องที่สายจีนก่อนหน้านี้ก็กังวลก็พยายามจะบอกว่าเนี่ยสถานทูตแห่งใหม่ของสหรัฐที่เชียงใหม่เนี่ยเป็น CIA ข้างในมี CIA อะไรก็ตามซึ่งก็ไม่รู้จริงเท็จยังไง แต่ก็เห็นได้ชัด ข่าวกรองสหรัฐกับไทยเนี่ยร่วมมือกันอย่างเหนียวแน่นถัดมาเรื่องของภูมิประเทศถ้าเราดูจากแผนที่ฝั่งที่ติดกับกัมพูชาของไทยเนี่ย ที่จังหวัดตราด ติดกับกัมพูชาจะเห็นว่าส่วนนั้นจะแบบเหลือแคบมากแคบแบบแคบเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆจนกระทั่งไปสุดที่ชายแดน สุดทางทางตะวันออก ส่วนนั้นแหละโชคดีมากที่ไทยได้พื้นที่ส่วนนี้มาทำให้ไทยขยายอาณาเขตทะเลได้อีกไม่งั้นถ้าแบบนิดเดียวอะถ้าตอนนั้น ไทยไม่สู้รบไม่สามารถเอาคืนมาได้หรือตกลงกันไม่ได้ ตรงเนี้ยเสียเลยนะมันนิดเดียวจริงๆแต่ถ้าไอการนิดเดียวแค่นี้แหละคือทำให้เรามีสิทธิ์ในการครองพื้นที่ทะเลตรงนั้นจะนิดแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเราติดทะเลเมื่อไหร่มันเป็นของเรา ประเทศที่ไม่ติดทะเลก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนลาวอะลาวเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลก็จะลำบากหน่อยนะการหากินภายนอกประเทศก็จะลำบากต้นทุนจะเยอะขึ้น ทั้งที่ทรัพยากรเยอะนะแต่เห็นไหมเขาลำบากแต่มันก็ไม่ใช่ทุกประเทศที่จะเป็นแบบนี้อย่างยุโรปเห็นไหมเขาช่วยกันเกื้อกูลกันเห็นไหมต่อให้คุณไม่ติดชายทะเลคุณก็รอดได้คุณก็รวยได้ แต่อย่างลาวไปคบจีนไง แล้วก็จะแบบควบคุมประชาชนเกินไปมีความเป็นคอมมิวนิสต์รัฐบาลนิสัยไม่ดีทรงๆนั้นก็จะลำบาก แต่ไทยเห็นไหมโชคดีมากจังหวัดตราดที่ไทยสามารถได้พื้นที่ทะเลตรงนั้นพื้นที่มันแคบมากแต่ก็ไหลลงไปเรื่อยๆโชคดีซึ่งผมว่ากัมพูชาน่าจะเสียดายตรงนี้เสียดายเพราะว่า ไทยมันแค่นิดเดียวแต่ทำไมมันมีสิทธิ์ครองพื้นที่ทะเลก็พยายามจะไปอ้างสิทธิ์เอาให้ได้โลภ ทั้งที่กัมพูชาโชคดีแล้วนะที่ตัวเองได้พื้นที่ทางทะเลยังมีฐานทัพเรือเรียมถ้าดูจากแผนที่มันก็ไม่ได้แคบอะไรขนาดนั้นก็ถือว่าเยอะ หากินทางทะเลได้ทางออกสู่ทะเลได้แต่ก็โลภเพราะความโลภอาจจะด้วยความเป็นคบกับจีนหรือเปล่า จีนอาจจะคอยอยู่เบื้องหลังจะให้ยึดไทยว่าจีนเองก็ไม่ค่อยพอใจไทยที่ทำตัวเป็นแบบเป็นกลางอะคบทั้งสองฝั่งอะไรเงี้ยจีนอยากให้ไทยเนี่ยเชื่อฟังแต่จีน ซึ่งก็มีคนรออยู่นี่ไงคุณทักษิณเนี่ย บอกว่าจีนเนี่ยสร้างนู่นสร้างนี่เจริญแล้วส่งดาวเทียมอะไรก็ตาม ดูเป็นแผนการที่เขาวางไว้หรือไม่ ถัดมามาดูเรื่องของความมั่นคงว่าถ้าสู้กันจริงๆถ้าเกิดรบกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น แน่นอนฮะลูกไก่เลย กัมพูชาถ้าสู้กับไทยกัมพูชาคือลูกไก่ในกำมือไม่ว่าจะเทียบด้านไหนก็ตามแต่เรื่องของกองทัพอากาศกองทัพบกกองทัพเรือแม้แต่เรื่องของประชากร ประชากรผู้ชายที่เข้าสู่วัยที่สามารถลงไปสนามสู้รบได้ แม้แต่พื้นที่ทรัพยากรแม้แต่งบการเงินกระทรวงกลาโหมไทยเนี่ยได้งบเยอะกว่ากัมพูชาแบบเยอะมหาศาลกัมพูชามีกองทัพอากาศแต่ไม่มีเครื่องบินรบตัวเองจะใช้เฮลิคอปเตอร์แล้วก็เน้นระบบป้องกันภัยทางอากาศถ้าดูนะเขาจะไม่มีเครื่องบินรบไม่มี fighter jet แต่ไทยมีเพียบ กองทัพอากาศสำคัญนะการที่เราจะถล่มอีกฝั่งให้แบบราบคาบเสียหายอย่างหนักต้องใช้กองทัพอากาศสำคัญมากไม่งั้นกองทัพอากาศสหรัฐไม่เท่ขนาดนั้น เพราะมันทะลุทะลวงถ้าคุณเดินบนบกมันคำนวณเวลาได้ อีกฝั่งสามารถคาดการเวลาคุณ ว่ามันต้องผ่านภูมิประเทศนู่นนี่นั่นแล้วอาจจะมีกับดัก วางพวกทุ่นระเบิดแต่ถ้าคุณอยู่บนอากาศคุณไม่ต้องกลัวทุ่นระเบิดสิ่งเดียวที่คุณกลัวก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศแต่ถ้าคุณทันสมัยพอ คุณมีระบบทันสมัยพอสามารถล่อมันหรืออะไรก็ตามหรือรู้ว่ามันใช้อะไรง่ายและมันเร็ว แป๊บๆคุณก็บินถึงแล้วต่างกับบกที่คุณต้องแบบค่อยๆคดเคี้ยวคดเคี้ยวแล้วแถมจะเจอกับดักอันนี้ไม่เจอกับดักสิ่งเดียวที่เจอก็คือระบบป้องกันภัยแต่คุณสามารถถล่มแบบความเสียหายหนักมากต่อให้สุดท้ายถล่มได้เยอะแต่โดนยิง คุณก็ดีดตัวได้ สามารถรักษาชีวิตทหารไว้ได้ในขณะที่สามารถถล่มได้เยอะอะไรแบบนั้นกองทัพอากาศที่เป็นเครื่องบินรบสำคัญมากรวดเร็ว เน้นโจมตีอย่างหนักซึ่งแน่นอนกัมพูชาทำไมถึงไม่มีอาจจะด้วยเรื่องงบประมาณเพราะถ้าไปดูงบประมาณกลาโหมเขาเนี่ยต่ำต้อยแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากน้อยมาก ซึ่งเขาอาจจะมองไม่จำเป็นนะไม่ค่อยจำเป็นที่ต้องทำขนาดนั้นก็มันก็สะท้อนนะการที่กัมพูชามองว่าการลงทุนกับ fighter jet เครื่องบินรบเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นก็อาจจะเพราะ รู้ว่าไทยปลอดภัยไทยไม่ไปหาเรื่องรู้ว่ารอบข้างอย่างเวียดนามไม่หาเรื่องลาวก็ไม่หาเรื่องไม่หาเรื่องกัมพูชาเนี่ยไม่หาเรื่องเขมรเลยตรงนี้ก็ชัดเจนแล้วเขมรรู้ว่าไทยไม่ทำอะไรเขมร เขาถึงไม่ต้องมาเตรียมตัวกองทัพทุ่มงบขนาดนั้นเขาเอางบไปหากินกับตัวเองได้แบบโกงกินทุจริตเขาทำได้เขาสบายเพราะว่าเขารู้ว่า สิ่งที่เขาจะเสียอำนาจก็คือประชาชนเท่านั้นไทยไม่ไปทำอะไรแต่สุดท้ายก็อยากจะได้ดินแดนไทยอยากจะอ้างสิทธิ์นู่นสิทธิ์นี่ไปฟ้องศาลโลกซึ่งครั้งนี้ก็โอเคไทยอาจจะเอาจริงเห็นว่าไทยเอาจริงละไม่ค่อยกล้าละเพราะว่าเสียไปหนึ่งไงถ้าเกิดเอาต่อแล้วถ้าไทยเอาจริงนี่คือกัมพูชาคือลูกไก่ในกำมือลูกไก่ในกำมือแบบนี้เลย จบเลยนะ ส่วนหนึ่งคืออันนั้นรู้ว่าถ้าไทยเอาจริงเมื่อไหร่กัมพูชาแพ้จะเสียอำนาจจะเจ็บหนักอ่ะต่อให้จีนช่วยก็ตาม ก็จะเจ็บหนักแล้วก็ไม่คุ้มอ่ะ นั่นคืออย่างแรกอย่างที่สองก็คือไทยเริ่มปิดด่านพอปิดด่านเสร็จทำมาค้าขายกันไม่ได้แม้ว่าฮุนเซนเขาออกมาประกาศบอกว่าประเทศไทยเนี่ย ส่งออกสินค้ามากัมพูชาเนี่ยเยอะกว่าที่จะนำเข้าสินค้าจากกัมพูชาไปแปลว่าอะไรแปลว่าไทยเนี่ยได้ดุลการค้ากัมพูชาเยอะมาก จริงๆไทยก็ได้ดุลการค้า รอบข้างทั้งหมดเกือบน่าจะทั้งหมดเลยเพราะว่าด้วยความที่การผลิตได้ดีความเจริญมากกว่าแล้วก็สินค้ามีคุณภาพเห็นไหม กัมพูชาเนี่ยดีกับจีนนะแต่ทำไมถึงต้องการสินค้าไทยทำไมฮุนเซนถึงต้องบอกประชาชนว่าถ้าเกิดสินค้าไทยเนี่ยเข้ามาไม่ได้ให้โทษไทยอย่าโทษฉันเพราะฉันไม่ได้ปิดด่านแปลว่าคนกัมพูชาง้อสินค้าไทยเพราะสินค้าไทยมีคุณภาพเขาเชื่อมั่นในสินค้าไทย ต่างกับสินค้าจีนนะเขากังวลสินค้าจีนจะมีของปลอม มีพวกไร้คุณภาพพวกของก๊อปกลัวกินแล้วไม่ดีกับร่างกายทรงๆนั้นเขาถึงชอบของไทย ของไทยเข้าไปเยอะยาสีฟันอุปโภคบริโภคพวกเครื่องดื่มอะไรก็ตามเนี่ย กัมพูชาชอบเนี่ยเขาซื้อไปเยอะจนไทยได้ดุลการค้ากัมพูชาก็ถือว่าเยอะ กัมพูชาก็เลยมองว่าตรงเนี้ยไทยได้เปรียบนะไทยปิดนะไทยจะเสียเปรียบอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วใช่ไทยปิดไทยเสียเปรียบแต่ดูความเสียเปรียบกัมพูชาจะเสียเปรียบมากกว่าเพราะว่า คนที่ต้องการมากกว่าคือกัมพูชา เพราะกัมพูชาก็ไม่ค่อยไว้ใจสินค้าจีนแล้ว ชายแดนอ่ะมันใกล้ มันซื้อขายกันใกล้ๆแค่เนี้ยต้นทุนก็จะไม่ได้เยอะมากของจีนต้องขนมาจากไกลแถมไม่รู้คุณภาพจะดีไหมทรงๆนั้น ก็นั่นแหละ สองส่วนนี้ทำให้กัมพูชาก็เลยยอมตกลงชั่วคราวเป็นการชั่วคราวนะก็ไม่รู้เดี๋ยวจะมีเรื่องอะไรขึ้นมาอีกจะไป เล่นละครอะไรอีกก็ไม่รู้ทีนี้กลับมาที่เรื่องของอันดับที่ผมบอกว่าถ้าสู้กันจริงๆเนี่ยกัมพูชาราบคาบไม่เหลืออะไรเลยไม่สู้กันจะดีกว่าเทียบจากอันดับทั่วโลกว่ากัมพูชากับไทยเนี่ยห่างกันแค่ไหน ทั่วโลกเนี่ยเรื่องของกองทัพไทยอยู่ในอันดับที่25ส่วนกัมพูชาอยู่อันดับที่95ปลายแถว25กับ95แปลว่าห่างชั้นกันอย่างมหาศาลถ้าสู้กันก็ดูจากตรงนี้ก็พอจะเข้าใจได้ล่าสุดไม่พอจีนออกมาประกาศจีนทำตัวเป็นกลางละบอกว่ากัมพูชากับไทยเนี่ยควรจะมีความยับยั้งชั่งใจกันไม่ควรจะมีปัญหากันต่างฝ่ายต่างอดทนอดกลั้นแบบนั้น บทนี้คุ้นๆนะ บทเดียวกับที่พูดตอนที่รัสเซียกับยูเครนมีปัญหากัน อดทนกันและกันมีความอดกลั้นอะไรทรงๆนั้นอย่าทะเลาะกันแต่สรุปสุดท้ายเป็นยังไงพอสู้รบกันเสร็จจีนไปสนับสนุนรัสเซียจีนก็ไปสนับสนุนเรื่องการเงินให้รัสเซียเรื่องของน้ำมันให้รัสเซีย แล้วก็ยังมีเรื่องของของกินให้กองทัพรัสเซียเพราะเขาไม่กล้าสนับสนุนอาวุธโดยตรง โดยตรงไม่ได้ถ้าโดยตรงคือโดนคว่ำบาตรแล้วจีนคือแทบเจ๊งอ่ะ ทุกวันนี้จีนก็เงินงบประมาณหายไปเยอะมากเพราะไปสนับสนุนอุดหนุนรถไฟฟ้า รถขับไฟฟ้า เพื่อทำลายแบรนด์อื่น เขาเสียตังค์ไปกับพวกนี้เยอะมากสินค้าพวกราคาถูกอะไรก็ตามหลายอย่างมีรัฐบาลอยู่เบื้องหลังทำให้มันราคาถูกแน่นอนแลกกับรัฐบาลต้องเสียเงินเยอะเพื่อทำลายแบรนด์ต่างชาติขโมย ลิขสิทธิ์ไทยทรงๆนั้นนี่แหละ จีนตอนนั้นก็ไปสนับสนุนรัสเซียแต่ไม่กล้าสนับสนุนอาวุธเพราะข่าวกรองสหรัฐมันดีมากมันจะรู้ทันทีเส้นทางเป็นยังไงต่อให้จีนอ้อมจีนอาจจะส่งไปแอฟริกาให้แอฟริกาส่งไปตะวันออกกลางให้ตะวันออกกลางส่งไปรัสเซียก็โดนจับได้จีนก็เลยไม่กล้าก็เลยไม่มีข้อมูลว่าจีนส่งก็จะเป็นพวกน้ำมันพวกของกินแต่ก็จะต่างกับเกาหลีเหนือไหมเกาหลีเหนือเนี่ยส่งทหารไปเลยซึ่งก็ต้องผ่านใครล่ะก็ต้องผ่านจีนเพราะเกาหลีเหนือก็เด็กจีนแต่นั่นแหละรัสเซียก็ไปคุยละไปคุยกันเกาหลีเหนือโอเคก็เลยส่งทหารมาจีนไม่กล้าแต่เนี่ยแหละบทเดียวกันเด้ขอให้ทั้งสองฝ่ายอดกลั้นแต่สุดท้ายช่วยรัสเซียไงเหมือนกันผมก็มองว่าถ้าอนาคตเกิดไทยมีปัญหากับกัมพูชาจริงก็เนี่ยแหละจีนก็อยู่เบื้องหลังคอยช่วยกัมพูชาเพราะจีนเสียกัมพูชาไม่ได้เนี่ย แล้วกัมพูชาเองก็ควรจะรู้ถึงบุญคุณไทย จีนช่วยอะไรกัมพูชาไม่ได้ในยุคนั้นจำได้ไหมยุคของสงครามที่เวียดนามบุกกัมพูชา เวียดนามเคยบุกกัมพูชาเพราะไม่พอใจเขมรแดง นะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเป็นคอมมิวนิสต์จริงเวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์กัมพูชาตอนนั้นก็เป็นคอมมิวนิสต์ แต่คอมมิวนิสต์คนละฝั่ง เวียดนามเข้ากับคอมมิวนิสต์รัสเซียส่วนกัมพูชาเข้ากับคอมมิวนิสต์จีน แล้วรัสเซียกับจีนตอนนี้ก็ไม่ได้ถูกกันนะก็เลยสองฝ่ายรบกันพอเวียดนามบุกเข้ากัมพูชากัมพูชาพ่ายแพ้ราบคาบเลยแบบต้องถอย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 จนเข้าไทยแล้วไทยก็ดันใจดี ให้กัมพูชาเข้าประเทศช่วยช่วยเข้ามาหลบแล้วก็เข้ามาเยอะนะเข้ามาลึกพอสมควรจนเวียดนามสุดท้ายโกรธเอาไทยแปลว่าไทยเนี่ยไปมีส่วนร่วมนะมีส่วนรู้เห็นได้ไงไปช่วยมันได้ไงก็เลยบุกไทยเลยเวียดนามตอนนั้นบุกไทยนะเขาเรียกว่าสมรภูมิช่องบก ก็ปะทะกับทหารไทยนั่นแหละก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นจนสุดท้าย จีนตอนนั้นน่ะหลายคนถ้าเราฟังพวกสายจีนเขาจะชอบอ้าง จีนน่ะบุกเวียดนามตอนนั้นเพื่อช่วยไทยเห็นไหมเพราะเวียดนามมันบุกเข้าไทยใช่ไหม จีนก็เลยบุกเข้าเวียดนามเพื่อช่วย แต่จริงๆจีนช่วยอะไรไม่ได้อย่างแรกนะจีนช่วยอะไรไม่ได้เพราะจีนบุกไปแค่ประมาณ2อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์แค่นั้น แต่หลังจากจีนบุกเสร็จ3อาทิตย์จีนถอยกลับแล้วจีนบอกว่าชนะไม่หลังจากนั้นสงครามเวียดนามยังคงบุกเข้าไทยเป็นระยะเรื่อยๆหลังจากจีนกลับบ้านนะมันยังบุกยังสู้กับกัมพูชายังสู้กับไทยเรื่อยๆเป็นเกือบ10ปีอะ เกือบ10ปีเลยนะหรืออาจจะเป็น10ปีต่อเนื่อง ซึ่งจีนก็ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วนะ ไม่ได้ช่วยไทยอย่างแรกคือจีนกลับไปก่อนเวียดนามยังสู้กับไทยยังสู้กับกัมพูชาต่อเขมรต่ออย่างที่2จีนไม่ได้ช่วยไทยจีนจะช่วยเขมรเพราะเขมรเป็นเด็กของจีนเขมรแดงคอมมิวนิสต์อะไรก็ตามเป็นเด็กของจีน จีนก็เลยมาช่วยแต่ช่วยไม่ได้ไงสุดท้ายก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วก็เอาไปอ้างเนี่ยสมรภูมิช่องบกจีนช่วยไม่ได้ช่วย จีนช่วยกัมพูชาเพราะกัมพูชาเป็นเด็กจีนเฉยๆนั่นแหละผมกำลังจะบอกว่า กัมพูชาควรจะรู้ถึงบุญคุณณตรงนั้นเพราะถ้าไทยไม่ให้อพยพเข้ามา หลายคนก็ต้องสูญเสียนะแบบผลักดันอ่ะเหมือนที่ทุกวันนี้ไทยก็ปิดรั้วเพราะทุกวันนี้สงบไงคุณไม่ได้เจอสงครามไทยก็เลยโอเคมันเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความมั่นคงที่ไม่ได้มีความสูญเสียชีวิตเหมือนไทยก็ช่วยพม่านะพม่ามีความขัดแย้งไทยก็เปิดให้เข้ามา อะไรแบบนี้ก็ควรจะรู้ถึงบุญคุณว่าเขาเคยช่วยเรา แม้ว่ารัฐบาลคุณจะร้ายแต่ตัวคุณเองเนี่ยเคยได้รับการช่วยเหลือก็ส่งต่อไปสู่ลูกหลานว่าประเทศนี้เคยช่วยเรานะเรารอดเพราะอย่างนี้แต่ไม่ใช่ไปชี้ให้เกิดสงครามผมก็ไม่อยากเห็นสงครามเพราะยุคนี้มันยุคเศรษฐกิจไม่ควรจะสู้รบกันแบบนั้นเพราะว่าทุกการเสียชีวิตของทหารหนึ่งคนก็คือครอบครัวหนึ่งครอบครัวประมาณนั้นแต่ถ้ามันสุดจริงมันสุดจริงๆแล้วมันก็ต้องสู้รบกันเพราะว่ามันก็มาหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ